วาเลนไทน์แบบไหนที่ทั้งคู่คาดหวังมากที่สุดคะ
เราว่าน่าจะเป็นเวลาที่แบบใช้เวลากับครอบครัวหรือแบบอาจจะเป็นแบบมีของแทนใจให้กันการ์ดเกิดอะไรอย่างเงี้ยงั้นเราไปเขียนการ์ดกันไหม
ได้ค่ะ ช่วงเวลากินข้าวค่ะ ร่วมโต๊ะกินข้าวกัน
ของหนูเหรอคะคงเป็นช่วงเวลาดูหนังด้วยกัน หมายถึงแบบกับคนที่เรารักกับครอบครัวค่ะ
ค่ะ ช่วงเวลานั้นรู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็ enjoy กับอาหารที่อร่อย เราเราก็ก็คงเป็นแชร์กันว่า
อืมอืม
วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็คุยไปเรื่อยค่ะ
อืม ของหนูเวลาดูหนังคือมันมันมันคือเวลาที่แบบเหมือนเราได้พักแล้วก็ถ้าเกิดเราจะอัปเดตอะไรกันก็คืออัปเดตกันตอนดูหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจำได้ค่ะ
จำได้
เจอกันครั้งแรกก็คือ acting class นะคะ รู้สึกว่ารู้สึกว่าน้องออมใสมากแล้วก็เด็กมากด้วยค่ะ
<laughs> ตอนนั้นรู้สึกพี่หลิงหลิงแข็งแรงมากแล้วก็เพราะว่าเขาชอบมา acting class แบบในชุดยิมอะแล้วก็รู้สึกว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รู้สึกว่ามีความนิ่งมากตอนนั้น
จริงๆอะแอบบอกนิดนึงที่หลิงอะใส่ชุดยิมเพราะว่า <laughs> acting class เขาให้ใส่ชุดสบายๆ
เออ
ซึ่งหลิงอะชอบใส่กางเกงยีนก็คือในตู้มันจะมีแค่กางเกงยีนหลิงก็เลยต้องแบบเอากางเกงที่ขยับง่ายๆน้องออม
ก็คือกางเกงออกกำลัง
ใช่ก็เลยเป็นกางเกงโยคะที่น้องออมเห็นบ่อยๆนั่นเองค่ะแต่ว่าปกติหลิงจะไม่ได้ใส่อย่างนั้นออกจาก
กางเกงโยคะสีเขียว
ใช่
จำได้ปะ
ใช่จำได้
จะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเป็นสีเขียวใส่มาบ่อยมาก
ใช่นั่นแหละค่ะแล้วก็รู้สึกไม่ไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกันค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ไม่คิดว่าจะได้เป็นนางเอกกันและกัน
ใช่
ใช่แต่ว่าเรียนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ acting class จนจนถึงที่เราได้ทำเล่นละครด้วยกันเรื่องเนี้ย
ใช่
เราก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยเจอกันแค่งานช่องแบบปีละครั้งสองครั้ง
เป็น timing
ที่ดี
ที่ดีที่ได้เจอกันค่ะ
อืม
ก็คงยังอยู่ในวงการตั้งใจทำงาน
ใช
ทุ่มเท่ให้กับตัวละครที่เราได้ได้รักค่ะ
อืมเช่นกันค่ะ สำคัญสิเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่เราแบบเจอกันบ่อยมากสนิทกันมากแล้วก็มีอะไรเราก็แชร์กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อกี้ยังพูดกันอยู่เลยตอนที่ถ่ายอยู่ข้างบนบอกว่าแบบเออวันไหนที่เราถ่ายงานเดี่ยววันไหนที่ออมถ่ายงานเดี่ยวจะรู้สึกว่าเหงาจังไม่มีเพื่อนเมา
อืม
อืม
สำคัญค่ะ เป็นเป็นอีกคนที่สำคัญเพราะว่าเหมือนเราได้ร่วมหลายๆอย่างที่ ไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนอื่นแต่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ก็เลยซึ่งรู้สึกว่าเออความทรงจำพวกนี้ถ้าไม่มีน้องออมก็คงคงไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นก็สำคัญ
อืม อืม
เนาะ กินอิ่มนอนหลับออกกำลังกาย
เป้าหมายใช่ไหมเป้าหมายของพี่หลิง เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนออกกำลัง
เราต้องแข็งแรง
ใช่ของออมน่าจะเป็นมีความสุข มีงานทำ แล้วก็นอนหลับสบายค่ะ
ฉลองยังไงหรอเฮ้ยไม่เคยคิดอ่ะแต่ว่า
ไม่เคยคิดเลยเนาะ
จริงๆก็มีมีหลายอย่างนะแต่ว่ายังไม่อยากบอกค่ะ ถ้าทำถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจะบอกนะคะแล้วก็ถ้าฉลองหรอเออจริงๆแต่ละเป้าหมายก็ถือว่าเป็นของขวัญมันมันมันเหมือนเป็น achievement อะที่ที่ทำแล้วมันก็ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองนะ
อืมอืม
หรือว่ามันต้องให้ต่างหากหรอของสำหรับน้องออมมันให้ต่างหากวะ
ของของออมไม่ต้องให้ต่างหากก็คือถ้าสมมติเราสำเร็จงานหนึ่งงานสำเร็จเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายมันก็คืออันนั้นแหละคือรางวัล
เออ อ่ามีอันนึงที่บอกไปแล้วอันนี้บอกได้ก็คือจริงๆปีหน้ามันมีแผนจะซื้อบ้าน
อืม
ก็เหมือนกับว่าอ่ะสมมุติเราซื้อบ้านก็ได้บ้านเป็นของขวัญอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่
ใช่
มีค่ะมีมี
Only you เพียงเธอ
มันก็จะมี อยากทำ only you ให้ให้ให้ดีขึ้น
ใช่แล้วก็เป็นที่รู้จักอยากให้ทุกคนเห็นพัฒนาการของพวกเราอยากทำตัวละครออกมาให้ได้น่าสนใจน่าติดตาม ค่ะ
จริงๆน้องออมใส่อะไรก็มีเสน่ห์เออเป็นคนหุ่นดีอะใส่อะไรก็สวย
พี่หลิงหลิงก็หุ่นดีแต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่เห็นพี่หลิงใส่อะคือเสื้อยืดกันเออเขาเรียกว่าอะไรวันนั้นนะมันจะมีวันหนึ่งที่เราไปทำงานด้วยกันที่ช่องแล้วก็เขาใส่เป็นกางเกงขาสั้นกับเสื้อแบบเสื้อยืดแบบ mini tee อะ
อ๋อ baby tee baby tee แล้ว
แล้ว แบบ ใช่ baby tee แล้วเขาก็รวบผมตึง
ก็
มันเป็นลุคที่เราไม่เคยเห็นอยู่ด้วยกันมาแบบหลายปีมากคือไม่เคยเห็นเขาใส่ลุคนั้นแล้วเราแบบ
<laughs>
<gasps> หลิงหลิงควอง อย่างเงี้ยตอนนั้นจริงๆแล้วทุกคนอ่ะแล้วทุกคนอ่ะพี่หลิงอ่ะหนูก็เดินอยู่กับพี่หลิงใช่ปะแล้วเจอใครตามทางทุกคนทักว่าเฮ้ย
เข้าใจ เฮ้ยวันนี้หลิงใส่ขาสั้น
พี่หลิงใส่ขาสั้น
ทุกคนทักเฮ้ยวันนี้หลิงใส่ขาสั้นเพราะว่าหลิงเป็นคนไม่ค่อยใส่
แล้วก็แล้วก็แบบเฮ้ยวันนี้พี่หลิงรวบตึงอย่างเงี้ยคือแบบรวบแบบรวบผมตึงแล้วคือแบบทุกคนไม่เคยเห็นลุคนั้นแล้วออมก็รู้สึกว่าเป็นลุคที่มีเสน่ห์มากแต่จริงๆพี่หลิงใส่อะไรก็สวย
<laughs> เขิน โอ้ย
เสื้อหนาว
เสื้อหนาว ด้าน
I love sweater
สเวตสเวตเตอร์แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าโค้ชอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่ที่ควรเก็บค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ควรมี
อืมตอนแรกอะ plan คือเราอะชอบซื้อดอกไม้ให้คนในโอกาสต่างๆตอนแรกก็ซื้อดอกไม้ให้พี่หลิงหลิงแต่ว่า
อืม
เพิ่งนึกออกว่าพี่หลิงหลิงแพ้เกสรดอกไม้ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นแบบของ ดี ไอ วาย ทำเอง อย่างเช่นอย่างเช่นพรม
เฮ้ย เฮ้ย
ที่เราแบบสั่งถัง custom อะนึกออกปะเฮ้ยอันนี้เป็นแบบ plan หนึ่ง plan ที่แบบเราอยากให้พรมคนไม่ไม่รู้มันมีความหมายยังไงแต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันน่ารักอะพรมที่เรา custom อะ
อ่าของหลิงมักจะชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับ memory ความทรงจำอาจจะเป็นอะไรที่ตั้งได้หรือว่าเก็บได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเดี๋ยวนี้มีเยอะมากอาจจะเป็นรูปสแกนแล้วก็มีเพลงขึ้นมาอาจจะเป็นเพลงเราอะไรอย่างเงี้ย
ว้า ย
น่ารักมันมีมันมีเยอะมากใช่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นคือไม่บอกหุบไปก่อน
สมมติสแกนเสร็จปุ๊บอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะอย่างเงี้ยหรอ
ใช่มันก็จะมีใช่มันก็จะขึ้นมาเป็น
หวานหวานปะ
น่ารักมาก
อยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวอยู่ที่บ้าน
อืมใช่วาเลนไทน์ที่คาดหวังจริงๆคือคาดหวังให้อีกฝั่งหนึ่งมีเวลาให้เราใช่แล้วก็กินข้าวด้วยกัน
อืม
หาร้านอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็กินข้าวด้วยกัน
ใช่
อืมของหลิงอะค่ะถ้าแก้ไขคนเดียวได้ก็จะแก้ไขหมายถึงว่าก็จะเก็บไว้แต่ว่าถ้าแบบหาทางออกไม่ได้แล้วจริงๆอะก็จะเอาออกมาแชร์กันค่ะ
อืมของออมส่วนมากถ้ามีปัญหาคือจะบอกเลยคือเราจะไม่เก็บเราเก็บไม่ไหวอะเรารู้สึกว่าแบบการเก็บปัญหาไว้คนเดียวเป็นอะไรที่ปวดหัวมากอะเราก็เลยชอบแบบขอคำปรึกษาคนอื่นขอทางแก้ไขแบบเหมือนแบบ
อืม
brainstorm กันว่ามันจะแก้ไขยังไงได้กับแบบคนที่เราไว้ใจ
อืม
จริงๆหนูเป็นห่วงตลอดเวลานะหมายถึงแบบเราเราทำงานด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมันมันต้องดูแลกันและกันอะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราก็น่าจะสังเกตได้แล้วเราก็น่าจะถามไถ่บางทีแบบการคุยกันหรือแบบการที่ได้พูดออกมามันก็เป็นการที่ทำให้ช่วยให้สบายใจขึ้นแล้วอะอืมแล้วก็ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเราก็พร้อมที่จะ
อืม
support
อืมสำหรับหลิงอ่ะหลิงก็ไม่ไม่ต่างกันเลยจริงๆก็ก็เป็นห่วงอยู่เรื่อยค่ะแต่ว่าช่วงเวลาที่สุดก็คือช่วงที่แบบน้องออมไม่ค่อยกินแล้วก็นอนไม่ค่อยนอนแต่ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็จะเป็นช่วงที่แบบหลิงเป็นห่วงเป็นพิเศษแต่ว่าถ้ามีอะไรดาวๆที่แบบเอออีกฝั่งหนึ่งมีปัญหาอะไรเงี้ยก็อาจจะคือถ้าที่ดีก็คือแบบเออช่วยเขาแก้ไขปัญหาด้วยให้คำปรึกษาที่ดีเผื่อเขาจะแบบอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็แล้วก็พาเขาไปทำอะไรที่ตัวเองแบบอยากทำอะพาเขาไปพักผ่อน
เคยเคยอยากเล่นเล่นหนังอะค่ะเล่นภาพยนตร์ด้วยกันน่าจะเจ๋งเนาะเหมือนเป็นผี
<laughs> อยากเล่น comedy อ่ะ
อยากเล่น comedy เหรอ
ใช่อยากเล่น comedy
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่นแบบ horror แบบ thriller หรือว่าแบบเขาเรียกว่า thriller ป่ะที่มันแบบระทึกอะระทึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องผีก็ได้แบบอยากเล่นระทึกตื่นเต้นวิ่งหนี วิ่งหนี ไอ้นี่อมรู้ว่ามันมีเรื่องหนึ่งชอบมาก
อ่าฮะ
ชื่อคือมันอาจจะไม่ได้เป็นหนังรักแบบโรแมนติกใสๆขนาดนั้นแต่มันเหมือนแบบจำได้ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเศร้ามากแล้วก็แบบคือมันรักรักแบบรักนางเอกอะไรอย่างงี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อว่า
อ่า
Painted Veil V E I L ที่มันแปลว่าผ้าคลุมอะ
ครับจริงๆหลิงชอบหลายเรื่องมากที่หลิงชอบก็จะมี Green Book แล้วก็ถ้าถ้าแบบ
พอกินบุ๊ก
ชอบประโยชน์อะ
กินบุ๊กสนุกมากเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ถ้าถ้าสนุกอะหลิงชอบดูกังฟูแพนด้าเพราะหลิงรู้สึกว่ากังฟูแพนด้ามันเหมือนหนังเด็กก็จริงนะแต่ข้างในอะมันมีหลายอย่างที่สอนเราเยอะมากเลยอะมันก็จะมี
อืม
sentence ที่เราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
แต่ออม จำ sentence ได้อยู่ sentence หนึ่งนะใน
ครับ
แพนด้าเช่นแพนด้าตัวนี้แหละที่จะกำจัดเจ้าอย่างเงี้ย พี่พี่เคยเห็นเรายังไม่เคยมีแผนเลยอะแต่พี่เคยเห็นรายการที่มันเป็นแบบเหมือน adventure ป่ะแบบเล่นเครื่องเล่นแบบเธอเคยเห็นของเล่นในน้ำป่ะที่มันชอบเป็นทุ่นอะ
ฮะ
<laughs> ที่
ฮะ
ที่มันเป็นทุ่นลอยน้ำอะ
ทุ่นแปลว่าอะไรอะทุ่นคืออะไร ไม่รู้จัก อะไรคือทุ่นเหรอ ทุ่นคืออะไร
ที่มันลอยลอยลอยอะรู้จักบ้านลูกโป่งปะไอ้ยบ้านเป่าลมอะที่ที่เหมือนในงานวัดอะที่เป็น
อ่า
แต่ว่าอยู่บนน้ำ
อ๋อที่จะต้องเกี่ยวอันนี้ขึ้นมาเหรอไม่ใช่
ที่มันเล่นในน้ำอะปีนแต่แบบที่ปีนปีนอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ในน้ำอะอยู่บนน้ำ
หมายถึงว่าเราอยู่บนน้ำเหรอหมายถึงว่าอะไรอ่ะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
นั่นแหละ
เอออยากอยากจะเล่นเกม
อยากเล่นแบบนั้น
เออ
อยากเล่นแบบนั้นมากมันสนุกมากเดี๋ยวเขาเปิดรูปให้ดู
อ่า ทุ่มเหรอ
ทุน
สไลเดอร์เหรอ
เออมันจะมีหลายอย่าง
อ๋อ โอเค get ละทุ่มอ๋อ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 
มันจะต้องแบบข้ามผ่านแต่ละด่าน
อ่าอ่าอ่า
มันจะต้องข้ามผ่านแต่ละด่านไปแล้วก็แบบเออประจนภัยสนุกดีแล้วก็ติดกล้อง GoPro ไว้บนหัว
ก็เออก็สนุกดีเนาะก็น่าจะสนุกอยากอยากไปอ่ะรายการรายการแบบนี้บ้าง
อยากไปปะ
อยากไปอยากไปชวนได้ชวนได้
อ่ะ คิดถึงก็บอกคิดถึงแล้วก็กอดกันแต่ว่าเพื่อนสนิทอะคือถ้ามันห่างกันนานๆกลับมามามันก็คุยกลับมาคุยกันง่ายอยู่แล้วอะต่อก็ติดอะแบบเฮ้ยเป็นไงบ้าง
อืม อืมจริงๆมันก็ keep contact ไว้ตลอดอะวันไหนที่แบบเออก็ก็ทักคุยกันเรื่อยๆใช่
คิดถึง
คำพูดติดปากของแต่ละคนคืออะไรหลิงมีคำพูดติดปากไหม
อืมช่วงนี้ไม่มี
ช่วงนี้หลิงไม่มีเนาะ
ใช่ช่วงนี้ไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบเมื่อกี้เมื่อกี้
เวกี้เวกี้
อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เมื่อกี้อย่างเงี้ยหรือว่าแบบอีอีอย่างเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยพี่ไม่ค่อยชอบไม่ไม่ค่อยพูดอีอี
อีอี ใช
ช่วงนี้หนูมีคำพูดติดปากปะก็
่ อยากกลับบ้านครับ
ใช่ใช่จะพูดเป็นเสียงนี้อยากกับบ้านคอบอย่างเงี้ย
กลับบ้านครับ
ใช่
ตลอด every day
everyday หรือว่าก็ มีค่ะก็คือแบบคิดถึงเหมือนคิดถึงเพื่อนอย่างเงี้ยทำงานคนเดียวแล้วเหงาๆไม่มีคนพูดด้วย
อืมก็มีไม่ชินนะ
ใช่แต่สุดท้ายทำงานเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องลุยงานกันต่อให้จะเป็นคู่หรือเดี่ยวเราก็จะลุยงานกัน
ก็จะรู้ว่าน้องออมอะคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
และเราเห็นตรงกันไหมเราก็จะคุยกันผ่านทางสายตา
จริงๆพออยู่ด้วยกันเยอะๆก็แทบแทบจะรู้เรื่องก็ก็
ใช่ไหม
คืออยู่ด้วยกันเยอะๆก็คุยคุยไปเรื่อยพูดไปเรื่อยมันก็รู้รู้หลายอย่าง
อืมพี่ว่ามากไหม
หลิงว่ามาก
พี่อะรู้มาก
อืม
หมายถึงแบบรู้รู้ใจออมมาก
รู้ใช่ ก็ก็แชร์
แต่ออมอะจะเดาใจพี่หลิงยาก
ก็ยากนิดนึงหลิงมันอาจจะยากยากยากนิดนึง
จ้า
ฮิฮิ